สองคืนละยาย มื้อนี้มื้อที่สาม แต่เป็นมอเตอร์ไซค์เสียงแล่นกายหน้าเฮียนก็บ่มี แต่มันก็ตัวข่อย ข่อยฮู้จั่งซี้ก็ว่าเป็นดอกลูกไผ่มันบ่ฮู้ คิดว่ามันสิได้เป็นแม่ฮ้างน้อยจังซี่ เหลือใจเด้อ ยายเอ้ยกินก็บ่ได้นอนก็บ่หลับ คือเห็นแต่เขา เอ้ยกลับมาอยู่เฮียนอีแม่ก็ถามอยู่ แม่นมึงไปเถียงยาติเขาขึ้นไหลมาปะนะ ก็ย่านอีแม่ด่าข่อยข่อยก็ตัวแล้วอุ้ยข่อยเว้านำยามวนคือหยังข่อยว่า ข่อยบ่เคยหายบ่เคยด่าข่อยตื่นดึกลุกเช้านึ่งข้าวเป่าไฟข่อยว่า แต่ไม่ใส่ยานึ่งข้าวจะกิน อีแม่เราก็ว่าอยู่มึงสิเฮ็ดจังไดบัดนี้ว่า เอาจังซี่ติบักหมีกูสิเลี้ยงให้มึงลงกรุงเทพฯพะนะ ก็เลยว่าฟังมึงก่อน ข้าเขามาเอาคืนข่อยว่า ผ่านมาสองคืนแล้วบ่มีวี่แววจักเม็ดหมาก็บ่เห่า ได้ยินแต่ไก่ขันตื่นเดี๋ยวสอดเช้าเอาโดนเนี่ย โอ้ย นี่บ่เพิ่นว่าฝนสิตกมาบกสิหล่นผัวสิปาคันขาหยาบหยาบมันเป็นจังซี่แต่ไง มันอยู่นำกันด่ากันดีดีบัดนี้ปากันจะมันขึ้นฮอดไงเอ้ย โลกกว้างๆก็แคบทอใบขาม เฮ็ดจังซี่เนาะพี่มานพดวงชัย มันน่าสมอนแล้วคือดีแท้เปลี่ยนผัวกันจะเป็นหยังล่ะ น่าสวีวัน เอ้ย ตีของให้แม่ห้างแน่ มีละไป มีผู้บีบแข้งบีบขาละไป เมื่อคืนจะได้แม่ห้างตี ชื่อแม่แถมลูกได้บ่เอาบ่ บานนี้ ใน ตอนนี้ พ่อแม่เอ๋ย ก้าวถึงกา ลีน้อย ยามพอย กายจากผัว มิง พ่อแม่เอ๋ยใจข้าเนียงคิดฮอดสู่อดสู่เศร้าอยู่บอกไว้ ว่าแม่นตายแล้วศาสตร์นี้บ่มีพี่ขันเฮียงสองน้ำตาน้องลิ้นไหล บนหำหายเลี้ยง เศร้า กินบ่ลงหอดเข่าหู คอตันอันโจ โล บาดลูกสายถามหาพ่อกาลีน้องอุกอัง เอาเมื่อคำเบา แม่นบ่มี ลูกแม่ เออ เศร้าตีชนะไอ้ก็ตายโลด ว่าจะมันก็ตึกผู้ชายตัวกัน ไม่ต้องตีดอกวี่ไม่ตีของมาโลด บ้านเมืองก็เจ้าหากันแพ่งกันมีลูกมีเต่าป๋ากันบ่คืนหอดแม่มันก็คืนหอดลูกเด้ก็ว่าข่อยเอาลูกมานำข่อยถือไผ่เหนือกว่าเขา สองคืนละมาแรงในคืนที่สาม โอ้ย่านข่อยได้แต่งขันสมมาไปบันบัวหงหมูชีอยู่ยายเอ๋ยกันมืออื่นเช้าบ่เห็นมา แม่ห่างมันก็หายจังซี่ล่ะ มันสิเป็นตาหักคือผู้สาวตี ห่างลูกหนึ่ง เนี่ยมึงหน้าแห้งตาโกนคือพอมันอยู่ลูกก็ได้ เมื่อไหร่ก็ตามมาแต่พ่อจ๋าพ่อจ๋า ไอ้มันมีความเบา อีแม่ใส่บาตรเนี่ยมื้อเช้าก็นั่งซองทางอยู่ซ่านก็ได้ไงเอออยู่หัวขั้นใด ซองแล้วซองเล่า เออยืดข้อซองยืดข้อซองอยู่ก็ว่า กูก็คือผู้ดีอยู่ค่อยว่า ว่าใช่แล้ววันนี้ โอ้ยลูกแม่ เออ ลาคำเอ๋ย เริ่มตั้งแต่มื้อนี้ พอบ่อยู่นำเฮาสาวถามหาสาเด้อคำเม อยู่น้ำก็บ่ แล้ว มันมีอีกจักเช้าที่สิลงกรุงเทพ เสียงคนเสียวเสียวเบาเป็นแม่ห่างละนอเฮา ได้นอนเศร้ากอดลูกคน คิดอะไรอาวรณ์ผัวบ่มี เลี้ยงลูกน้อยจากกำคอยอีหยัง นางคนเดียวเปลี่ยวใจ ร้ายเนื้อคู่ ไปลอย เดี๋ยวบ่ได้ข้ามเหมารถลงกรุงเทพอยู่บ่อย่าฟ้าวไปแม่ ข้อยก็เป็นตาช่างป่านนั่นบ่จมบ่อยากบ่แนมหนา เอ้ย อาแม่แบมือออก สองมือเนี่ยมันสิตก สาธุอย่าย่านหลายขอว่าเป็นปอบดอก ขอบบุญขอบคุณเด้อก็สิพอได้ค่าชีลิแหลกบักหมีล่ะ จะแม่นเจ้าดีเนาะ บัดยามันน่ะนะ ก็พอมันคือชัวแต่ หลานตาดำๆมันก็กล้าทิ่มได้ ไปใส่กับที่เก่าตัวเอิ้นกันให้หยังกันดีก็บ่มาเจ้าของอ่ะนะห่วย ฮอดไว้แห้งแล้วยังมาไล่ป่านี้จากปากลีข่อยอยู่ ขอบคุณเด้ออันนี้ก็คือจิต ว่าได้คานนมมัน พอบ่มีเหตุจังไดเงินไก่เขาก็บ่ยัดใส่มือให้บาทหนึ่งสลึงหนึ่งก็บ่ให้ตั้งแต่เขาอยู่เล่าก็บ่ให้บ่สอบมันวางไหนมั่งเอาเหล้าย่อยให้เขากูเฮียเขาว่า อารมณ์นี่แหละแม่สมกันรถกับงานบางเว้นขอประท่านนับอยู่ แม่ สาธุบอกผู้ตั้งขางมากเลยเด้อ นั่นถ้าบุตรนั่งอยู่นี่มาเมืองหลานเด้อ มาตั้นออกนมเด้ นั่งอยู่ได้หลายเมื่อตากบตาเขียดอยู่นี่ก็หูสิหูจักควนสมหาหัวจักคว่ำสมหาหัวคนนี่ที ให้ต่อ นางคนเดียวเปลี่ยวใจ ร้ายเนื้อคู่ พ่อยอดชูทิ้งการรำพันหา ให้เมียรักลูกน้อยเศร้าโศกา โทษพี่จ๋าลืมคำสัญญาลวง พี่ไม่ห่วงเมียรักและลูกแก้ว ลืมหมดแล้วรักเราเสน่หา ปล่อยให้น้องจมความหลังทางน้ำตา ลืมสัญญาสองเราเคยเว้า วน นอนเสียใจ กอดลูกให้ พ่อแม่เอ๋ยเมื่อนาดลูกยาม ใด ใจกะเขียนอยู่โจ โล ลาคำเอ๋ย ค่อยๆย่างได้แม่มันสิล้ม สาธุหัวบ่า มันบ่ถือไปมันบ่หูได้นั่งอยู่นี่ กัญญาดีคือเจ้าข่อยก็บ่ว่าแล้วไงเอ้ย แม่รุ่นมาน้ำหมู่บ่เนาะ สาธุแม่รุ่นแม่คุณมันเนี่ยข่อยเว้าผิดเลยได้บ่นี่ ค่อยๆลูกย่างโลดแม่ ลูกแล่นแล่นหันหันนี่คือเด็กน้อยแข่งวันเด็กนี่ สาธุ เอ้ยอาแบมือออกแม่ ไปทางไหนก็ไปหานะว่าแต่มันได้ฮอดข่อย เทศบ่ได้ก็นั่งให้เอาเงินเพิ่นละมื้อนี้เอา เอ้ย สาธุอธิษฐานเอาโลดแม่ มีผู้ใดฮู้นำเจ้าดอก สาธุอยู่ดีไม่แห้งเด้อท่านข้าศอกออกข้าว่าอย่าให้ผัวป่าช้ำเฒ่าเด้อ สาธุนี่เด้อแม่ ให้ก่อนโลดละเอาสิฟ้าว่ามันสิเด็ก ผู้เพิ่นสั่งข่อยก็สิสั่งอยู่เด้อหั่นนะ สาธุเก็บเอาโลดแม่ โอ้ยพ่อแม่เอ้ยเมื่อหน้าลูกยามได้ใจกะแค้นอยู่โจ โล พ่อบ่มีเป็นคำพาแม่ย่าเจ้ากานายสั่ง พ่อจึงหันนอดหลังให้ย้อนแม่ย่าบ่พอใจว่าแม่เจ้า นี่มันสัว หูกานาตากามัว เป็นคน มืดเป็ดด้าน สันดานภัยใส่บ่ฟังกามเวนเอ้ย โอ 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 โน มีเอ้ยอย่ากวนอย่าแอวเด้อล่ะลูกกำบ้าพ่อบ่มีแม่สิเลี้ยงให้มันใหญ่ ไทยเฮือนไก่เพิ่นย่านเจียมหัวป่าไทยเฮือนเหนือเพิ่นสิสั่งเจ้าให้ อย่าฟ้าละไว้ไว้คำเอ้ยอย่าเลี้ยวมา โอ้ย จะแม่นสั่นเนาะมือกันนะ
เท้า เท้า
นอนศาลาหลับตาแม่ที่กลม
มันคือแม่ห้างก้อมลูก เท้า
ผู้ใดเนาะมาแบบนี้เนาะ
เท้าลี เท้า
ผู้ใด บ่เป็นเสียงผัวไว้นี่ไง
เท้าอยู่เฮือนบ่ก็เดี๋ยวนี้
เขาจีว่าข่อยหายคือนอดเขา เสเด้อ ก็มันคนละมาข้ามันหมาละหนีเด้อ
ข่อยตัว
มาเป็นตาเงือเตะจังไหนหมาจังเว้าได้ฮะนี่
ข่อยนี่ล่ะอย่าว่าหมาอย่าว่าหมา ข่อยเท่าบันบัว เท่าบันบัว ที่มานำมาเท่าบันน้องกก
มึงมาหาไผละเพิ่น
ปานนั้นว่าเว้าดีเนาะ เอาข่อยก็มาหาเจ้านั่นล่ะเท่าเอ้ย
มาเอิ้นข่อยไปตากบาทแม่เจ้าติ
ตักบาทจะได้เดี๋ยวนี้
เอ้าจะแล้วว่าแม่เจ้าตายฉันดอก
เอ้ยกะบ่ล่ะ
มาหยังฉันน่ะ
เดี๋ยวมานำเอาเจ้าคืนนั่นล่ะ
อย่าเข้ามาใกล้เด้อผ้าปอกตัดขาเด้
เป็นหยัง
โอ้ยล่องมึงแล้ว
เป็นหยังคือว่าตัด
แม่นหยังล่ะผ้ามาแม่นหยังล่ะโดนจิตโดนใจมา
ก็ข่อยเองนี่ล่ะ
แม่นมัดหรือหมักเห็บล่ะผ้ามา
มัดบักเห็บมันอยู่กับหมาผู้ใดเดี๋ยวนี้เฒ่า
เว้าอยู่นี่ก็ว่าหมาล่ะ บ่ได้ว่าแมวดอก
อันกาลีเอ้ยเรื่องในเฮือนอ้ายเนี่ยสะสังแล้วแม่ยาเพิ่นพอใจเมิดทุกอย่างขอให้ทางฝ่ายน้องอย่าเคืองแค้นเคียดขม ข่อยมาหาบ่เจ้ากับลูกขึ้นเมื่อไปเมื่อบ้านบ่แม่นบักหมีมันคิดฮอดเฮือนละบ่
มากอกกูนี่
ได้ท่าเนาะ เมื่อสา
อย่าว่าข่อยให้เด้ <laughs> ปะโถปะโถ เว้าง่ายเนาะ
บ่ง่ายดอก
คิดอยากไล่ก็สิไล่คิดอยากเอาขึ้นก็เอาขึ้นเนาะ
เอาผิดดำเทื่อเบื่อดำที
บ่แม่นถอนมาติละเพิ่น
ถอนหยัง
ย่านสนดอก คันอายบ่เมา คงสิบ่โทรมา
บ่ได้โทรได้มาเอง
ก็แม่นอยู่หั่นละ น้องบ่แม่นเซเว่นเด้อ
เป็นหยัง
อีนี่กับเมียคือกันเด้อ เฮ็ดหยังให้เกียรติข่อยแน่เด้อคือว่าป๋าแล้ว
เอาป๋าก็มาต่อใหม่ก็ได้ตัว
มาต่อง่ายคักเนาะ
บ่ต่อง่ายจะได้เพิ่นบ่ได้มาแต่อ้ายตัวผู้เฒ่าก็มาอยู่บ่เห็นบ่
มากะสร้างผู้บ่าวมันตรงต้นมาเว้าข่อยอยู่เมื่อวานนี่
ตรงต้นทั้งไหนอีก
มันน้องเอื้องพุ่น
มันไกลโพดอย่าไปเว้าไกลปานนั้น จังใดก็เมื่อนำกันเฒ่าๆเอ้ยเห็นบ่บักหมีมันนอนอยู่นั่นมันคิดฮอดข่อยอยู่ได้ก็ว่า
อยากให้เมียอยู่ติ
อยากให้เมื่อตัวเนาะจังมานำเนาะ
เอาซี่จ้ะ
เอาจังใด
จังไดเขาเจ้ากะชาเบิดบ้านแล้วล่ะหมู่4หมู่13มันบ่ฮุงมันบ้านน้องกก จังไดเขาก็ว่าข่อยกับเจ้าปากันแน่นอน เอาหน้าเอาตาข่อยไว้แหน่
เอาจังใด
ตั้งแต่แม่ห้างลูกสองเขาก็ยังได้ค่าดองอยู่เนาะเจ้าก็แต่งคืนซะเป็นหยัง
หยังเกาะ
แต่งข่อยคืนซะเฒ่า
แต่งคืน
เออ
เอาจังใด
เอา แต่งเทื่อแรกมันกับ140,000เทื่อสองนี่ เอาสี่ก็เอาดอก
สี่หยัง
40,000
โอ้ยอย่าจะไปเว้าถึงปานนั้นต่อเฒ่าเอ้ย
บ่ได้ตามห้างตามไม้เนี่ยตัวเนาะ
ตามห้างตามไม้บ่ยากดอกเพราะแต่ไปฮอดกว่าสิจัดการให้ตามเจ้าเว้าเจ้าว่าเบิดทุกสิ่งทุกอย่างได้แหละเฒ่า รับอามานสากันโลด
อย่าตัวข่อยเด้ อย่าตัวเด้
เออ
เอาสิ
เป็นหยัง
เฮามาสัญญากันซะก่อนก่อนจะขึ้นเมื่อ
เอาสัญญาว่าจังใด
สัญญานะไม่ใช่สายัน
จ้า
ถ้าแม่นข่อยกลับขึ้นเมื่อนี่
จังใด
เจ้าต้องฟังความข่อย เจ้าต้องให้ข่อยเป็นใหญ่ ข่อยบอกให้หยังต้องเฮ็ด
เฮ็ด
ข่อยบอกขาหยังต้องขา
ขา
ข่อยบอกทำหยังต้องทำเด้
ทำ
เย็ดตุ๋ยมึงได้ไปเอากระสอบ
เนี่ย
ฮะ
อันแนวอยู่ในกระสอบมันคือยังอยู่คือเก่าเหรอ
เอาว่าท่านซอก ว่าสิลงกรุงเทพฯพุ่นเด้นี่
โอ้
อีแม่ห้ามไว้ซื่อๆสิลงไปหยังกรุงเทพอยู่บ้านเฮานี่ล่ะปลูกหอมก็สิพอได้ค่านมหลานอยู่ตัวแล้วว่า
เอา บ่ยาก เขาว่าจังสั้น
อีแม่ว่าข่อยก็ว่าบ่ข่อยสิลงกรุงเทพข่อยว่า
เอาบ่ยากว่าแต่เจ้ากลับไปอยู่น้ำกัน
เจ้า
เอาบักหมีเมื่อบ้าน
มันเอาไปลอยข่อยให้ผิด
ผู้ใดล่ะ
ผู้พูดล่ะ
บอกเพิ่นไปไหมที่ล่ะผู้ใดข่อยสิฮู้น้ำเจ้าบ่
แต่บอกกับเจ้า จากผู้ใดล่ะผู้ใด
ผู้ใดให้บ่ลอยว่าหันไปเอาที่ดีเด้อ
บ่ได้ชี้ดีมาใหม่เด้อ
เพิ่นหลงเพิ่นว่า
หลงตัวน้อยยังเทศเลี้ยงไม่อยู่
เลี้ยง
ขึ้นนั่งทองอยู่ตีหนึ่งจนลูกพ่อโว้ขึ้นเอากูเป็นบ้าเทศบัดนี้
ดอกมันบ่ได้เล่าหลายปีเว้าตำหน้าตำหลังก็บ่เป็นหยังดอกเฒ่า
ไปพ่อได้รถหยังล่ะมาครับ
รถสุก
เฮ้อ
ก็มาสุกเอากระสอบเนาะสิเป็นหยังมันบ่ได้ไกลปานใดดอก
เอามอเตอร์ไซค์คือบอกมาว่า
เอากระพ่วงกันมา
โอ้ตี
เจ้าสิอุ้มลูกจังได๋ก็นั่นล่ะเดี๋ยวข่อยสิมัดอันยางใส่กันกับท้ายมอไซค์นี่ล่ะเจ้าก็นั่งรถสุกกับลูกตัวเนาะ
โอ้ย เจ แม่นคิดดีเนาะนี่ล่ะครับว่าหัวหน้าครอบครัว
เอ้าบ่คิด
ที่นี้จังสมเป็นผู้นำเนาะ
เอาก็สมเป็นผู้นำล่ะแหม่
พ่อ ไปบ้านนี้
เอาไปเมื่อเฮือนเฮาเนาะ หลังจากที่ได้สัญญากับกาลีแล้วนายมานพกับกาลีพ่อบุตรชายก็มุ่งหน้ากลับบ้านด้วยความดีใจบัดนี้ขอเรียนเชิญท่านสาธุชนทั้งหลายหันไปฟังหน้าที่ของแม่จันทีจะออกเอ่ยพระวจีว่าอย่างไรเมื่อลูกสะใภ้กลับมาอยู่ด้วยขอเชิญฟังบทหน้าที่แม่จันทีในณโอกาสบัดนี้เทิน